วัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีนะคะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ 98 ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่หาจ้าห่างหายกันไปหลายวันนะคะแม่ค้าป่วยอีกแล้วนะจ๊ะพี่ 062-617-2609 นะคะพี่ขาจ้าสแกน QR code เร็วอีกละสแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะสแกนตรงนี้แล้วส่งสติกเกอร์ไว้นะคะพี่ 98 ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่มาชมชิ้นแรกก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็น พระนารายณ์เอ้ยเขาเรียกพระอะไรพี่นารายณ์พันกรนะคะพี่นะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่สำหรับพี่ท่านใดที่มีข้อมูลนะสามารถบอกได้นี่จ้ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ ราคานะจ๊ะพี่ 1,300 จ้ะพี่จ๋าราคา 1,300 สวยเดิมเดิมแบบนี้เลย 1,300 พี่ชอบองค์เดียวต้องเลือกองค์นี้นะจ๊ะ 1,300 นะจ๊ะพี่ต่อมาเป็นองค์ชุดยกชุดนะจ๊ะพี่เป็นปกทั้งสองข้างนะคะตรงกลางเป็นพาสเทิร์นนะคะพี่วัดขนาดความยาวให้เลยนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ จ๊ะพี่ความกว้างนะจ๊ะพี่หน้าตัก อยู่ที่9นิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่มีด้วยกันถึง3องค์นี่เป็นขนาดองค์จริงนะจ๊ะพี่ใช้กล้องปกติไม่ได้ซูมเลยนี่เป็นขนาดองค์จริงเลยนะจ๊ะตั้งได้แบบนี้เลย9นิ้วนะจ๊ะพี่ความสูงนะจ๊ะ วัดก่อนนะจ๊ะพี่ความสูงอยู่ที่8นิ้วถึง9นิ้วโดยประมาณแบบนี้เลยที่พี่เห็นเลยในกล้องเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้พี่ชมรอบๆองค์พระนะนี่จ้ะด้านข้างจะประกอบไปด้วยพระนาคปกทั้งสองข้างนะคะพี่ตรงกลางเป็นพระเทิดนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ชิ้นนี้มีด้วยกันถึง3องค์นะคะพี่พระเป็น ของเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะพี่จ๋าสำหรับชุดนี้นะจ๊ะ องค์นี้นะจ๊ะชุดนี้นะจ๊ะ3องค์นี้นะจ๊ะพี่ 2,200 จ้ะพี่จ๋า 2,200 ค่าจัดส่งที่100บาทนะจ๊ะเป็น 2,300 นะคะพี่ปลายทางพระมีน้ำหนักนะพี่นะเดี๋ยวดูใต้ฐานอีกทีหนึ่งใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามมากพระพุทธรูปนี่สวยงามจริงๆนะจ๊ะพี่ จ้ะ นี่เลย อันนี้เป็นกล้องสดนะจ๊ะพี่ท่านใดที่เป็นลูกค้านัดอยู่แล้วจะทราบว่านัดส่งของตรงปกแน่นอนนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นมีดกุดว่าน มีดกุดว่านขนาด9นิ้วนะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เป็นลายหน้าเกลี้ยวนะคะพี่หาเป็นลายหน้าเกลี้ยวนะคะพี่นี่ สันหนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ชมดูได้เลยนะจ๊ะพี่เป็นท้าวเวสนะคะพี่ท้าวเวสแล้วก็ตรงนี้นะคะ ลักษณะเป็นหัวสิงนะคะเป็นสิงสิงสิงท้าวเวสแล้วก็สิงนะพี่นะ นี่จ้าเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะพี่ส่องให้ดีเลย กระดูกกรามช้างจะฉ่ำมากนะพี่นะ นี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยตรงนี้มีตะกรุด1ดอกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะตอกไว้แบบนี้นะเป็นมีดกุดว่านนะคะพี่ความยาวถึง9ใบมีดอยู่ที่9นิ้วด้วยกันนะคะพี่นัดวัดอีกทีเนาะเพื่อความมั่นใจ จ้ะพี่จ๋า9นิ้วจ้ะพี่9นิ้วนะจ๊ะวัดเรียบร้อยแล้ว9นิ้วรวมด้ามจับด้วยน่าจะอยู่ที่ประมาณ10กว่านิ้วนะจ๊ะพี่ด้ามจับอยู่ที่5นิ้วเป็น14นิ้วนะจ๊ะพี่ ทั้งด้ามทั้งมีใบมีดนะจ๊ะอยู่ที่14นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋า เล่มใหญ่นะจ๊ะพี่ 3,200 จ้ะพี่ 3,200 นะจ๊ะ 3,200 โปรโมชั่นมีนะจ๊ะพี่โปรโมชั่น300วันนี้มีนะจ๊ะพี่ 3,200 สำหรับมีดนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่ มาชมนี่จ้ะพี่ ยกชุดนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา หลวงปู่โต๊ะยกชุดนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยมีด้วยกันถึง3องค์นะคะพี่600จ้ะกล่องละ600นะจ๊ะพี่600บาทนะจ๊ะตามด้วยแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่แม่ชีบุญเรือนนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่คมกริบอย่างนี้เลย600เช่นกันนะจ๊ะพี่600เช่นกันต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะพระมีใบประกาศนะคะพี่เดี๋ยวหาฝากล่องให้นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะนี่หลวงปู่ศุขนะจ๊ะพี่ องค์นี้นะจ๊ะ นี่ ข้างหลังมีตะกรุดสีทองแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่ค่ะ จ้ะพี่ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่กล่องนี้นะจ๊ะพี่900บาทจ้ะพี่900บาทนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ ไปไวหน่อยนะจ๊ะพี่นี่ แหวนนะจ๊ะพี่แหวนนะข้างในนะจ๊ะพี่เป็นงาแกะสิงแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงาแกะสิงแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะแหวนใส่ได้จริงนะจ๊ะพี่มีความเขาเรียกอะไรพี่ นี่จ้ะใส่ได้จริงนะจ๊ะประมาณ56 57นะจ๊ะพี่ใส่ได้ถึง60น่าจะใส่ได้นะจ๊ะพี่พี่ผู้ชายนะสวยงามมากเลยสำหรับแหวนนะจ๊ะพี่900เช่นกันนะคะพี่ข้างในเป็นงานะคะเป็นงามีสีผึ้งแบบนี้นะจ๊ะพี่900เช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ25ศตวรรษนะคะพี่ขา มีด้วยกันถึง3องค์นะจะให้พี่ชมทีละองค์นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ้าพี่1กล่องจะมีด้วยกันถึง3องค์นะจ๊ะพี่นะจะให้พี่ดูไล่ๆไปเลยนะจ๊ะชมไล่ๆไปเลยนะคะพี่ขา กล่องเก่ามีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยค่ะพี่ นี่จ้า นี่จ้าพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะองค์ที่1นะนี่จ้ะ25ศตวรรษองค์ที่1นะจ๊ะ องค์ที่2นะจ๊ะพี่องค์ที่2นะแป๊บหนึ่งนะคะองค์ที่2เป็นกระไหลทองแบบนี้ค่ะพี่ขานี่กระไหลทองแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะพี่นี่จ้าองค์ที่2นะองค์ที่3นะคะพี่นี่เนื้อออกสีเงินเงินแบบนี้นะจ๊ะพี่มีถึง3องค์ด้วยกันนะจ๊ะพี่จ๋า3องค์ด้วยกันนะจ๊ะพี่จ๋านี่ จ้ะสำหรับ25ศตวรรษนะคะพี่1กล่องมี3องค์นะคะพี่ขา1กล่องมีด้วยกันถึง3องค์นะคะพี่ นี่จ้า ได้ไปแบบนี้เลยนะคะพี่พระฉลองนะ นี่จ้า สมทบทุนนี่ค่ะพนิมณฑลนะคะพี่ผมนี่เป็นอย่างนี้เลยกล่องแบบนี้กล่องชุดนี้มี3องค์นะจ๊ะพี่จ้ะชุดที่ปล่อยไปแล้วมี4องค์5องค์จำไม่ได้แล้วจ้ะชุดนี้มี3องค์นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า1,200นะจ๊ะพี่1,200นะต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นนะจ๊ะโปรโมชั่นองค์ละ300กันนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนเลย นะจ๊ะพระมีหลายรายการนะคะพี่ค่ะฝากพี่ๆนะชมให้จบนะคะพี่นี่เริ่มที่องค์แรกนะคะพี่ เป็นหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ หลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ นี่จ้าศรีสะเกษนะจ๊ะพี่หลวงปู่หมุนนะ300จ้า องค์ที่1นะองค์ที่2นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย300จ้า องค์นี้นะคะพี่เป็นเจ้าสัวนะจ๊ะพี่ของเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า300จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ สมเด็จนะจ๊ะพี่300จ้า เหรียญนะจ๊ะพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่ นะจ๊ะพี่นี่300นะจ๊ะ300จ้าต่อมานะคะพี่นี่ จ้ะ โปรโมชั่นองค์ละ300นะจ๊ะพี่จ้ะ300จ้า หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ นี่จ้า จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า300จ้า ต่อมานะคะองค์ที่2เป็นหลวงพ่อเงินเช่นกันนะจ๊ะพี่อ้วนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่300จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นสังกระจายวัดขวางนะคะพี่ขา สังกระจายกู่วัดขวางนะคะพี่โปรโมชั่น300สามารถจับคู่ได้นะคะพี่300จ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้า ชินรานะคะพี่นี่จ้ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ300ค่าจัดส่งปลายทางที่50นะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระกิ่งร5นะจ๊ะพี่ อันนี้เป็นหล่อตันนะจ๊ะพี่ไม่มีเสียงกิ่งนะนี่ เขียนคำว่าร5เก่ามากเลยพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะลงรักลงทองแบบนี้เลย300จ้า แหวกม่านนะจ๊ะพี่แหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะนี่ข้างหลังมีตาแบบนี้ด้วยนะจ๊ะพี่เลือนลางมากแล้วของเก่าแล้วพี่นะ300จ้า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ นี่จ้า300เช่นกันจ้า พระยอดธงนะคะพี่เนื้อออกสำริดนะคะพี่หา300เช่นกันจ้าพี่จ๋า300จ้า ต่อมานะจ้าอันนี้ไม่ทราบที่เลยพี่ได้มาแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่จ๋า300เช่นกันจ้าพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เนื้อว่าน97นะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ300เช่นกันจ้าพี่จ๋า ต่อมานะจ๊ะนี่จ้ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะถ้าจำไม่ผิดเป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่จ๋า300เช่นกันจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่จ๋า ล็อกเก็ตคุณแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนี่ภาพถ่ายประหลอดเต็มเลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า300เช่นกันจ้าพี่จ๋า300นะจ๊ะต่อมานะคะพี่โปรโมชั่นองค์300หมดแล้วมาเริ่มที่องค์ละ600ชมแหวกม่านตรงนี้ก่อนนะจ๊ะพี่แหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะ จ้ะพี่แหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะนี่600บาทจ้า หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่97นะมาพร้อมตลับทองจิวเวลรี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋านี่นะจ๊ะ600จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นี่ อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่600จ้า หลวงพ่อเดิมออกวัดพนมรอบนะคะพี่ค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แต่พี่จ๋า600จ้า อันนี้เป็น พระกุนะพี่เนาะได้มาแบบนี้เลยเป็นสำริดเงินแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ600บาทนะจ๊ะพี่อยุธยานะ600บาทนะ ยอดขุนพลนะจ๊ะพี่เอ้ยไม่ใช่จ้ะหูยาลพบุรีจ้ะพี่พูดผิดขออภัยนะนี่จ้ะพี่จ๋า600จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่แกะเป็นเสือนั่งแบบนี้นะ นี่จ้ะนี่เขี้ยวเสือนะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่600จ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่วัดสะพานสูงนะพี่นะใต้ฐานมีคำเขียนว่าปู่เอี่ยมนะพี่แบบนี้นะ นี่เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลย600จ้า ต่อมานะจ้านี่จ้ะพี่ สมเด็จวัดระฆังนะจ๊ะพี่องค์นี้สวยอยู่นะนี่จ้ะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะ600จ้าพี่จ๋า600อันนี้ไม่ทราบที่เลยอ่ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะโต๊ะ นี่จ้ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่600จ้าพี่จ๋า600จ้า ตามด้วยนี่นะจ๊ะพี่นี่ สิงห์นะจ๊ะพี่เป็นเนื้อไม้ไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นสิงห์นะหลวงพ่อกลวยนะ600เท่านั้นจ้า ขออภัยจ้ะพี่แหวกม่านนะจ๊ะพี่นี่แหวกม่านนะ นี่จ้ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเนื้องานะพี่นะ600จ้า ต่อมานะคะพี่ปิดตาวัดอนงนะคะพี่นี่ เมกสิทธิ์นะพี่นะนี่ ปิดตานี่จ้ะ 600จ้ะพี่จ๋า600ต่อมานะคะพี่มาชมองค์ละ700นะนี่จ้า เอานี้ก่อนพี่ นี่ก่อน กิจเกียร์น้ำมนต์นะคะพี่เป็นสำริดนะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยอันนี้600นะจ๊ะ จ้าพี่จ๋าต่อมานะคะไปที่องค์ละ700นี่จ้ะพี่งาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่มีรอยจานแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋า อันนี้900 บาทจ้ะพี่900 บาทพูดผิดนะ900 บาทนะจ๊ะตัวที่1เนาะ จ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้า หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นี่ หลวงปู่ทิมเหรียญนี้สวยมากนะคะพี่ใส่ตลับทองจิวเวลรี่มาสวยงามมากเลยปี18นะคะพี่900นะคะพี่900เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่ สวยงามมากเลยเสมาหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่ปี08นะ จ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่900จ้าชินราชนะจ๊ะพี่ชินราชนะจ๊ะพี่จ๋านี่ ชินราชพิมพ์แต่งออกวัดสุทัศน์นะคะพี่ใส่จิวเวลรี่มาแบบนี้เลยสวยงามมากเลย900จ้าต่อมานะจ๊ะพี่ ชมชิ้นละ1,200นะคะพี่หานี่ค่ะงาแกะสิงงาแกะ กะลานะคะพี่ งาแกะราหูพูดผิดจ้ะงาแกะราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่1,200จ้าชิ้นนี้นะ พระพุทธจ้ะพี่นี่พระพุทธเป็นงาแกะนะคะพี่ งาแกะพระพุทธนะคะพี่หาสวยงามแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบนี้เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย1,200นะจ๊ะพี่จ้ะชิ้นสุดท้ายนะคะพี่เป็นกริชนะคะพี่ กริชนะคะพี่ มีดกริชหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นงานะคะด้ามจับเป็นงานะคะพี่1,200นะจ๊ะพี่1,200นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะพี่สำหรับ EP นี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่ กดถูกใจกดติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากนะคะพี่ค่ะสำหรับ EP นี้นัดต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สนใจพระองค์ไหน add ไลน์เข้ามาได้นะคะเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน 062-617-2609 นะคะ98 ล้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สวัสดีค่ะ